โดนแล้วครับ ไม้แรกก็โดนแล้วครับ ตัวตึงได้นี่ โอ้ ใจงามอยู่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ทิวลูกอีสานทีวีคือเก่านะครับ มื้อนี้สีผ้าไป ตีไมโครสปูนครับ นี่ครับเหลื่อมนะครับ บ้านข่อยเอิ้นเหลื่อมนะครับ หรือคนทางภาคกลางเขาเอิ้นไมโครสปูนบ่นะครับ นี่ครับเป็นเหลื่อม เหลื่อมชุดครับซื้อมาเป็นเหลื่อมตลาดนะครับ เขาเอ็ดให้เซ็ตซับเลยครับ ซื้อมาชุดนี้สี่สิบบาทได้ปลาประมาณเจ็ดแปดโตแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ว่า มื้อนี้สิได้จักแต้มครับ ติดตามกันได้ครับผม เดี๋ยวผมพาลงไปเบิ่งไม้ครับ ไม้ข้างหน้านะครับ เป็นวิวนะครับ วิวสวยๆเลยครับนะ ให้เบิ่งสวยๆเลย เป็นเขื่อนน้ำอูนครับผม นะครับเขื่อนน้ำอูนอยู่ตั้งอยู่ที่พิกัดนะครับบ้านคำโพตำบลปะโลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนั้นสิเป็นนี่เซิงนี่สิเป็นหาดสวนหินครับ หรือพัทยาวาริชนะครับนะ บริเวณเขื่อนน้ำอูนนะครับนะ เดี๋ยวพาไปตีกระสูบกันครับผมนะครับปลากระสูบหรือปลาสูตรนะครับลองเบิ้งครับผมว่ามันสีได้ยักตัวบ่ ไปเลยครับผม มีคนลงป่าอย่างน้องเนาะสองคน เจ้ามาลงป่าไงบ่ ก็ต้องกายขึ้นดีดีครับนะ มานี่ มาลองตีกระสูบกันครับ ถือใหม่ไปสักสองลักบ้าง เฮ็ดโฮม หาใหม่ไปหาเฮ็ดโฮมก่อน นานก็ได้การเนื้อประสูตรขึ้นนี้ครับนาน สูบหรือกระสูบกับอันเดียวกันนะครับกระสูบกับสูตรนะครับ บ้านผมเอิ้นสูบนะครับ มีใหม่อยู่ สองท่อนสามท่อน เดี๋ยวเจาะทางขวางไว้เลยละกันนะครับ เอา <coughs> นี่ครับไม้หน้าไม้ครับ ตรงนั้นแหละครับที่ผมจะตีล่อนะครับมันเป็นปลาน้ำบักจับนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขออนุญาต ครับเดี๋ยวมาเริ่ม ลองตีเบิ่งครับจากสองสามสี่หาใหม่ ว่าไม่ใดกับไม่หนึ่งติดแน่ๆ ลงมาประมาณน้ำ เกือบ เพียงแอว ถึกดากพอดี โดนแล้วครับ ไม้แรกก็โดนแล้วครับ ไม้แรกก็โดนแล้ว โอ้โห โคตรเจ๋งอ่ะ บาทเดียวเลย บาทแรกก็โดนแล้ว เนี่ย แม่ง สุดยอด แต้มแรกครับผม แต้มแรก สุดยอด สุดยอด ตัวแรก ตัวแรก เอ้า ปล่อยลงน้ำซะเนาะ ไป มาครับ ไม้สอง ไปเปลี่ยนเอ็นมาใหม่เมื่อกี้ เอ็นเพิ่งเปลี่ยนมานี่เลย ขาดไปสองบาทละพูนมีคนมาเลี้ยงควายนะครับ บรรยากาศดีครับ บ้านผม โอ้โห ว่าได้เนี่ย เดี๋ยวเกาะน้ำ ไม่เมื่อกี้บ่เอาได้ครับ มันฟาว ตีบ่แม่น ไม่นี่เบิ่งครับ ไม่สอง ไม่สองก็ยังนิ่งอยู่ เบิ่งไม่สาม ตัวเดียวนี่ อืมพันกันนะ อ่ะ ลากซาซาเบิ่ง เอาโดน เอาหลุด หลุดดิ หลุดหรือตัวน้อย โอ้โดนอยู่ตัวน้อย ไอ้ยะ บ่น้อยครับ ใจงามอยู่ <laughs> ไปแล้วปล่อยไปซะ ยังได้แต้มหนึ่งเหมือนเดิมครับ ปล่อยมันจมแล้วก็ลากซาซา ย้ายจุด ว่าจะได้เพื่อนมันล่ะ ครับผม มาต่อหมองไม้ครับง่ายหมาย นะครับหมูมันบอกว่าอยู่ไม้นี่ มีโต ไม้นี่หรือว่าลงน้ำก็ได้ครับมันใกล้ ลองเบิ่งครับ เราเอาขึ้นไปโอ้ตายตัวเลย แม่นสิบหรอบ่ ท่านบอกว่าเศร้านะ สามตัวโลพุ่นปลาแต่ละตัว หมูจำมันได้เสย <laughs> คนละบ้านนะบ่แม่นหมู่บ้านเดียวกันพร้อม บ่ได้เห็นกันเกือบสิบปีพุ่นละ สองบาทแล้วยังบ่มีโต มันบ่อนนี่เมื่อกี้ บาทสามก็ยังบ่มีตัว บาทสี่ก็ยังเงียบอยู่ จะเห็นปลาขึ้นเด้ หมายอื่นรอจากในออกนอกมานี่รอจากนอก อันจากในเข้านอก หมายนี้รอจากนอกเข้าใน ต่ำครับบ่ โดนแล้วครับตัวหนึ่ง ตัวตึงได้นี่โอ้ สูจนลอกดัง ดีครับผม สุดยอดครับ ตัวสองตัวสองนี่ครับเต็มที่สองนะครับ เจ้าอยู่ วัดกระใส่กับประมาณ สามนิ้วสามนิ้วสามนิ้วได้อยู่ ตึงกว่าโตได้อยู่ฟังพุ่นอยู่ เออ ได้กันได้กัน คันโกงดีอยู่ ตึงกว่าตัวแรกจักน้อย เป็นเริ่มเหยาะแล้ว ย้ายมาหมายไหมครับผม กลับมาอยู่หมายหาด เบิ่งอยู่หาดมันสิยังเหลือจักตัวอยู่นี่ ผมมาเอาไป เจ็ดแปดตัวหรอ ก็สิได้จบไปเพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศครับงามๆครับ ใกล้ค่ำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับผมคลิปนี้กับบ่มันปานใดครับได้สองตัวเท่าเก่าครับผม ขอบคุณครับ